เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ในสามก๊กเลือดร้อนนะครับผม วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ทำงานเกมอื่นหนักมากครับ แต่ก็พยายามอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจก Code ใหม่นะครับ กดซ้ายบน เสร็จแล้วกดคำว่ารหัสแรกนะครับ ใส่ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้มีแจกเจ้าโจโฉคาวๆนะครับ ควรเอาไหมนะเหรอ อันนี้บอกได้เลยว่าโจโฉไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไม่มีตัวสำหรับผู้เล่นใหม่ก็สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมีให้ดูจาก top save แล้วกันเนาะ แต่มีไปดู save นอกคนไม่เห็นจะเล่นโจโฉเลย ไล่ดูเลยครับ ไม่มีคนใช้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทีมที่หมีเคยแนะนำอ่ะ ก็คนนิยมมากกว่านะครับ ไม่มีโจโฉนะครับ ท่านอุปราชคาวๆ ขงเบ้งยังเก่งกว่าโจโฉเยอะเลย เอาพูดจริงๆ เอากวนอูก็โหด ไม่มีครับ ใส่โจโฉไปใส่ลูกสาวดิโป้ยังดีกว่าเลย <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมภาคนี้โจโฉกากวะ ปกติโจโฉนี่เทพสามก๊กนะ แทบทุกเกมอ่ะ เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็อย่างที่หมีบอกก็คือไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ก็อย่าไปปั้นเลยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่มาวันนี้แล้วแบบ มันจะมีกิจกรรมแจก เดี๋ยวขออนุญาตพูดนะครับ สำหรับผู้เล่นมาใหม่ที่แบบว่าจะมาเล่นใช่ไหมครับ อาทิตย์แรกมันจะแจกซุนซางเซียงแต่หมีไม่แนะนำให้ทำครับ คือสามารถทำได้ระดับหนึ่งเอามาใช้ได้ แต่ก็คือนางไม่ค่อยเก่งนะครับ ต่อไปอาทิตย์ที่2ก็จะมีแจกในส่วนเทพเล่าปี่ก็อันเนี้ยเก่งสามารถทำได้เอามาใช้ยาวได้นะครับ ที่ต่อไปที่3โจโฉ โจโฉไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยแนะนำนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตสรุปตัวที่ต้องทำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ อันนี้หมีเล่นมีลิโป้ แล้วก็เป็นในส่วน เตียวเซียน แต่เตียวเซียนตอนนี้หมีติดขั้น เดี๋ยวหมีจะเอาไอ้นี่มากินครับ อะไรนะ เตียวไอ้แก่ๆไม่ใช่หมีลืมเขาให้ ตังโต๊ะนะ ตังโต๊ะหมีขาดอีกตัวหนึ่งหมีทำดาวเดี๋ยวเอาให้เตียวเซียนกินนะครับ เพราะเวลาทำดาวของพวกตัวเทพกับตัวมารมันจำเป็นต้องเอาพระอาทิตย์มากินนะครับ แต่หมีคงไม่เอาลิโป้มากินนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดประมาณเกือบ10ตัวละครที่คนนิยม ถ้าเพื่อนๆซ้ำเยอะๆก็สามารถทำได้เลยนะครับ ไปในส่วนจูล่ง 1ตัวแรก จูบ้งแบกหลังหักนะครับ จะเป็นในส่วนโหมดต้นเกมกลางเกมท้ายเกมก็ยังได้ใช้อยู่เอาไป combo กับริโป้นะ ส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะครับ ต่อไปตัวฮิวดีที่สุดก็ซุนหลูยูนะครับโป้ก็เป็นตัวแจกนะครับฮิวหมู่ ต่อไปเป็นตัว damage ยิงลงมาแรงก็คือกาเซียงนะครับ ยิงแล้วติด stun ด้วยติดพิษด้วยก็สามารถทำได้ ต่อไปเป็นส่วนเทพสงครามมาริโปสามารถเปิดตั๋วฟรีก็สามารถออกได้แต่ออกยากนิดนึงนะครับ ต่อไปก็เมียของเขาคือมาเตียวเซียนไว้ตุ๋ยนะครับ แต่มาเตียวเซียนต้องทำมาหนักๆนิดนึง ต่อไปตัวแบก PVE ถ้าเน้นเนื้อเรื่องก็ทำม้าเฉียวดาวแม็กไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็อัดของให้แก แกฟันแล้วจะดูดเลือด ก็เป็นตัวละครที่น่าทำแต่ว่าถ้าเป็น PVP Top Save ไม่ค่อยเห็นใส่มาเฉียวนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ combo ส่วนใหญ่เวลาเมียน top save ตีกันส่วนใหญ่มาเฉียวมันไม่ค่อยได้ยืนอ่ะ มันล้มแล้วมันล้มยาวแล้วก็ตายไม่ได้ใช้ท่านะครับ อ่ะต่อไปตัวที่ 6 คือกวนอูนะครับ แต่กวนอูต้องอัดหนักๆนะ เวลาแกตีตายเสร็จแกจะตี skill เบิ้ลต่อนะครับ ค่อนข้างดีนะ แล้วปีเด้งเลือดโทสะทุกอย่างครบเครื่องครับ ตัว sup เทพก็ถ้า เปิดซ้ำได้เยอะก็ทำนะ แต่ว่าจะมีกิจกรรมอาทิตย์ที่ 2 แล้วก็ทำไปเลยครับ อ่ะเตียวหุยใช้ได้อยู่เตียวหุยใช้ได้ก็มีซ้ำเยอะก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อไปตัวแท้งดีที่สุดก็ต้องเป็นโจใกล้นะครับผมก็สามารถทำได้ถ้าเกิดมันมีตัวซ้ำอ่ะตัวที่หมีพูดทำได้เลย ต่อไปตัวหายากสุดน่าจะมาเตียวกกแล้วแหละ ถ้าทำได้ก็ดีครับ ถ้าเปิดซ้ำได้นะมีอีกตัวหนึ่งคือขงเบ้งแต่ขงเบ้งหมีเปิดไม่ได้นะซีซั่นนี้ <laughs> ไม่เคยเปิดขงเบ้งได้เลยเพราะอะไรหมีก็ไม่ทราบเหมือนขงเบ้งไม่รักปกติหมีเล่นแม็กซิงเกอร์คือจกนะ <laughs> ไม่มีขงเบ้งครับหมีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็เลยไม่ได้เล่นนะ นี่ขงเบ้งครับ นี่จูกันเลี้ยงขงเบ้งก็สามารถจัดได้นะครับ ก็แกจะปล่อยเป็นท่าไม้ตายน้ำท่วม มีตัวไหนให้ปั้นอีกไหมก็หลักๆก็แค่นี้แหละครับ ที่เขานิยมเล่นกันนะเพื่อนๆสามารถไปเช็ค top save แต่ละ save ได้ก็จะเล่นตัวแนวนี้กันสักประมาณ 90% นะครับผม ส่วนถามว่าหมีเล่นเกมนี้ไหมหมีก็หมีรอ3ก๊กอีก3ก๊กนึงหมีเล่นเต็มที่เพราะว่าหมีชอบ แต่3ก๊กนี้หมีเล่นมาตั้งแต่ save นอกแล้ว <laughs> หมีเบื่อพูดตรงๆเลย แล้วก็ช่วงนี้ก็มีงานทำเกมเยอะนะครับ ก็คืออย่างเกมนี้มันมีการเติมเงินแทบทุกวันเลยอ่ะคือเติมไปเติมมาก็เยอะอยู่นะเกมเนี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกอ่ะบางทีก็ นั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวรอสามก๊กใหม่อ่ะเดี๋ยวหมีจัดเต็มเลย แต่อันนี้หมีก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆนะ แต่หมีก็ไม่ได้แบบอัดหรือเติมอะไรนะครับ เพราะว่า กลัวว่าจะไม่ได้เล่นนะครับ เห็นนะ ตัวพวกนี้ก็เป็นจูล่ง มาเฉียวทุกตัวละครครบเลยนะครับ ตามที่หมีบอกนะ ส่วนใหญ่ก็ตัวนึงหมีลืมบอกคือลูกสาวลิปโป้นะครับ ถ้าเกิดเปิดซ้ำเยอะ คือมันออกง่ายครับตัวเนี้ย หลีชิงฉีนะครับ ทำได้นะครับ ตอนนี้มีคนเริ่มใช้เทพซุนเกียรติก็มีคนใช้เยอะนะเซฟนอกก็มีคนใช้เยอะแต่หมีไม่เห็นคนไทยเล่นกันเลยหมีก็เลยไม่ค่อยกล้าแนะนำ มันก็เก่งของมันอะ เนี่ยส่วนใหญ่หลักๆก็ตัวตามที่หมีบอกเนี่ยแหละครับ 90% เลย ที่คนเล่นกันตอนนี้นะครับ อ๋อมีคนใช้ฮองตงด้วยคือจริงๆแล้วฮองตงเนี่ยถ้าเกิดแนวหน้าเราดีๆมันได้ยิงอ่ะมันยิงแรงนะมันยิงรัวมาก เนี่ยเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มมานิยมฮองตงแล้วครับ ส่วนใหญ่รูปการทีมก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรแล้วครับ อ๋ออย่าลืมใส่โค้ดแล้วก็กิจกรรมเกมนี้ก็มีแจกเยอะครับเกมค่อนข้างแจกเยอะแต่ว่าก็มีช่องทางการเติมเงินค่อนข้างเยอะอยู่ก็แล้วแต่ความสมัครใจของเพื่อนๆเลยเพื่อนๆชอบอยากอุดหนุนเกมก็สามารถจัดได้ครับก็เกมนี้มันก็จะมีแบบเติมเงินเท่าไหร่ก็จะได้ของรางวัลกลับมาค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถจัดได้ หมีไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตหมีก็มาเรื่อยๆแหละแต่ว่าหมีตอนนี้ก็เล่นอยู่ทั้งหมด10เกมต้องบอกว่าจุกและ เหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยวันๆนะ ก็ประมาณนี้แหละครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็จะมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้เดี๋ยวจะมีตัว SP เข้าอีกประมาณ7ตัวนะถ้าหมีจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวมีตัวใหม่ๆมาเดี๋ยวก็มาบอกเดี๋ยว beta คงมีการปรับเปลี่ยนบ้างตามตัวละครนะตัวใหม่ก็ต้องเก่งกว่าตัวเก่าอยู่แล้วเรื่องปกตินะครับ แล้วเจอกันนะครับขอให้คนเล่นเกมเห็นไหมเกมมันก็มีแจกเยอะนะหมีแทบไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะเนี่ยเห็นไหมมีแจกนู่นแจกนี่ว้าวใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเติมก็จะยิ่งฉีกใหญ่เลยนะเกมเนี้ยก็สามารถจัดได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับผม